สวัสดีครับนะฮะ กลับมาพบผมแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Killing Floor จากที่แล้วผมเล่น Normal วันนี้จะมาเล่น Hard ดูนะครับว่า จะผ่านไหม นะก็มาลองเลยดีกว่า ผมจะลองเล่นสายธนูดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่รู้จะผ่านไหมเนี่ยเล่นสายธนูเนี่ย ระดับ Hard ด้วย เอ๊ะทำไมตัวมันมีแค่นี้วะ เฮ้ย โอ้ยแหลกแหลกเอ้า ทำไม hard มันมีแค่นี้ โอ้ยแม่งชอบแหลก แหลกหน่อยนะฮะช่วงนี้ โอ้ โอเคผมว่า hard แล้วล่ะ แหลกจังวะ โอ้แม่งเล่นยากก็ตรงนี้แหละฮะ นั่นนะผมมี bug ด้วยเนี่ยมัน bug ตรงเนี้ย เห็นไหมว่ามันจะกระโดดเอ้ย มันก็จะโดดมาถึงบางตัวนะฮะ แล้วเราก็ระวังหลังด้วยนะฮะ เนี่ยผีบางตัวเนี่ยมันจะมาเฉพาะตรงนี้นะฮะแล้วก็ มันจะได้ช่วงนี้ โอ้ยแต่ผีบางตัวแม่งฉลาดนะฮะ ผมใช้วิธีนี้ก็ด่านนี้ผมก็ผ่านได้ แม่งยากหน่อยนะเกมนี้ไม่มีเป้าให้นะ เอา ไป ร้านค้าดีกว่านะฮะ ช่างแม่งฮะ รู้สึกผมจะไม่ผ่านแน่เลยเนี่ย แม่งเล่นยากมากเลย โอ้โหตอนแรกนวดไม่ได้ปรับแล้วที่ไหนได้ โอ้ยแลก
The shop is open, boys. Come get me.
ไหนวะ เอ้า เล่นของหนักดีกว่านะฮะ
Shame, darling. But even you can't carry that much.
ผมจะเล่นของหนักก่อนเลยนะฮะ อันดับแรกไม่ได้ครับ มันต้องของหนักเท่านั้นนะฮะ นะฮะ ซื้อแม่งให้หมดอ่ะ มีแค่อะไรผมซื้อหมดอ่ะ ไม่รู้ว่าผมเล่นของหนักอยู่แล้ว เอ้ยทำไมมันมีให้แค่4นัดเองวะ ชี้หายแล้วกู เสือกโง่ซื้อของหนัก แต่เสือกไม่มีตังค์ ระยำแล้ว กูอยู่ไหนเนี่ย เอ้า สวยแล้วครับ
It was fun having you all, but you're on your own for now.
แม่งชอบค้างด้วย พกคู่ใจก่อนเลย โอ้ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย แม่งชอบค้าง
Damn, it's that invisible bitch again.
เหมือนจะไม่รอดนะ ฮะ
It hurt someone if you ain't careful.
ไม่รอดจริงด้วยครับ โอเคนะฮะ ผมรู้ละระดับ hard มันต่างกับระดับ normal มากเลยนะฮะ โอเคครับ